อันนี้นะครับเป็นการตั้งค่าเครื่องนะก่อนส่งมอบนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีคนสนใจที่จะซื้อ Futura อยู่หลายเครื่องนะครับ เพราะว่าเรามีระบบผ่อนนะฮะสามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 5 ปีนะครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่วันละ 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ดาว 50,000 นะครับ ผ่อน 5 ปี ผ่อนเริ่มต้นวันละ 50 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับ เครื่อง SILCA Futura นะครับ ซื้อเครื่องเดียวจบครับไม่ต้องซื้อเครื่องหลายเครื่องครับ